ยาบ้านยังไง สวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสีชมพูที่เคารพรักครับผม วันนี้อยู่กับผมแบล็คฟอร์ดจุกครูนะครับเจอได้น้องวัง
ชอกอกับ
ฮะ
ชอกอ
โชคโหไปว่าเชียงไคง่ายๆไม่ ก็วันนี้แดดร่มลมตกว่างไม่รู้จะทำอะไรครับมาเที่ยวงานไองานไหนสู้เจ้าทิ้นสู้บอกมั้งอะ อำเภออะไรที่นี่
อำเภอตะโหมด ตำบลแม่กลี
ตำบลแม่ขี
มันกับ
โอเคเวลีกูด ง่ายๆครับงานถนนคนเดิน ไอ อะไรไม่รู้ <laughs> ที่แม่ขีไปเดี๋ยวผมคือง่ายๆครับชอบมาแล้วชอบมาไอปลาลูกโป่งยิงปืนยิงนกอะไรแบบนั้นเนี่ยโอเคตามมาเลยจะเป็นยังไงไปดูกัน let's go เนี่ยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เราเดินมาผ่านมา2ร้านและร้านโน้ไอ้โน้คนเยอะเดี๋ยวเราลองมายิงดูครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมายิงสักไอ้โน้สักแม็ก ถ้าชุดว่าได้กี่ตัวเดี๋ยวท่านผู้ชมครับไปร่วง พ่อค้าคนหล่อยาลุงนี่เอาสักชุดดิอันกี่บาทนี่
อ่า
ก็ จ่ายบริการมันเพื่อนี่
เมตร20ครับ
เม็ด20
ครับผม
อ๋อ20 บาทครับคุณลุง ทำไมบอกมันคดจังอะ อะไรนะวะ อ๋อได้เลยได้มาเลย พอดี FC มาขอถ่ายรูปครับท่านผู้ชม โอ้ยา
ได้ดีอะ
ซีรีกิ้วแม่นนะครับนัดแรกก็โดนเลยท่านผู้ชมคุณดู นัดที่สองก็โดน เอาไหมเอาเลย โอ้ยชัดไอ้สัส ตอบได้อ่ะจ้าท่านผู้ชมครับได้มาแล้วครับโอ้ยจ้าอันนี้เขาแถมสีเขียวให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม มาโอเคน้องเอาคนละขวดกัน ถือกันนะไม่พอดีคอเองครับท่านผู้ชม โอเค ไป เดี๋ยวไปไอ้นู้นปาลูกโป่งกันต่อครับท่านผู้ชม Let's go. น้องน่ารักจังเลย ยา น้องมีแฟนยังอ่ะ ยา ท่านผู้ชม คุณดู สาวๆ น่ารักทั้งนั้นเลย ไอ้เด็กนี่แม่ขีนี่ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาปาลูกโป่ง เห็นว่าถ้าได้ตุ๊กตาเดี๋ยวผมเอาไปแจกสาวๆ เดี๋ยวคนไหนเป็นผู้โชคดีก็ได้ไปเลยครับท่านผู้ชม Let's go. อันนี้เขาคิดเป็นเรือ
สามดอก 20 เลย
สามดอก 20 ครับ โอ้ยยา บ้านหลังไง นี่ถ้าว่าปาก็ต้องปาเป็นเบื่อครับ
ปาเบื่ออะไรแตกมา
ไอ้แต่หมดเลยทั้งสามดอก
แม่ค้าต้องไปส่ง
อ๋อ น้อยแม่ค้าคนน้อยเหรอ โอ้ แม่ค้าหลายคนจังไง โอ้ยยา โอเคครับ เอามา 20 บาทก่อนครับ
เอาจานนั้นสามดอก
สามดอก เออ
เลือกได้เลย
ได้เลยเหรอ ยา ดอกไหนดิสวยๆ สามดอก 20 คุณดู ไหนอ่ะ โอ้ จริงเหรอ ในป่าเบื่อ พี่สาวสอนมั่งอ่ะ ยา ยา โอ้ยยา very good เลย โอเคครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับ แม่มือสั่นเลย เขาเรียกว่ามือไปตอกวัวมา เขาเรียกว่ายิงนก ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับท่านผู้ชม ไหนอ่ะ แตกทั้งหมด ขอบคุณครับ แต่ว่ามันพลาดไปนัดเดียว โอเค เดี๋ยวค่อยมาชาติหน้า บ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลานี้เราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชม พอดีมันเริ่มง่วงนอนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไร
แม่ขลี
แม่ขลี อำเภออะไร
ตะโหมด
อำเภอตะโหมด ขอบคุณ FC ที่นี่มากเลยที่แวะเข้ามาทักทาย ก็ฝากมาเที่ยวด้วย ได้ข่าวว่าเขาจัดงานที่นี่เป็นครั้งแรกนะ คืนนี้ก็คืนสุดท้ายพอดีกูมา โอเคครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากที่รับชม บ๊ายบาย